สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น Kar เก้าแปดนะของ Snow Wolf นะรุ่นนี้จะเป็นแนวคล้ายๆ sniper มีกล้องอะไรแถมให้ด้วยครับอ่าโปรโมชั่นก็ราคาก็บอกไปเลยนะครับผมก็ไม่แรงมากนะฮะก็อยู่ที่ อ่าหกพันห้าร้อยบาทนะครับผมก็มีโปรโมชั่นแถมลูกให้สองพันนัดแล้วก็สิบแผ่นนะนี่จะไม่มีแก๊สไม่มีอะไรจะเป็นระบบชักยิงเป็นระบบ ลูกสูบนะครับเขาเรียกว่าอัดลมนะฮะ น่าเล่นอีกรุ่นนะครับผมตอนนี้ sniper ขาดตลาดนะสั่งสั่งไม่ได้นะผม sniper นี่กล่องใหญ่ด้วยนะฮะนี่ก็มีเนี่ยมาดูใกล้ๆได้ฮะนี่มีคู่มือให้นะครับเนาะถ้ามีกล้องให้ด้วยเราไม่ไม่ติดนี่มี speed loader ให้นะฮะ จะมีเป็น magazine ให้นะฮะ ครับมีที่จับกล้องนะฮะนี่คือมีอยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะตอนนี้ไม่สะดวกเนาะจะจะจะติดนะฮะ ให้ลูกค้าเอาไปก็ติดได้เลยนะฮะมีกล้องให้ นะครับผมนะฮะกล้องให้ด้วยนะฮะ เป็นรุ่นติดกล้องนะไม่ไม่เหมือนเมื่อกี้นะฮะ ถ้ารุ่นนั้นไม่มีกล้องนะเนี่ยเราส่องได้ กล้องอยู่ตรงนี้ก่อน เออก็ ก็โอเคนะ กล้องก็ ก็พอใช้ได้นะ โอ้ก็ถือโอเคนะครับใช้ได้อยู่ นะครับผม ถ้าสนใจก็ทักมานะครับผมโอเคนะไม่มีอะไรผมก็ใส่ลูกเลยนะฮะ ลูกก็น่าจะโหลดมาทางนี้โหลดมา เดี๋ยวมันล็อกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยฮะล็อกนี้นะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป โอเคนะครับพร้อมลูกไปเลย ไม่ว่ากันฮะ ครับก็สองโลกว่าแน่นอน โอเคนะครับสองโลกว่า นะครับอืม ส่งเท่าไหร่เอ่ย <laughs> กาถูกเลยนะครับ ประมาณนี้
สองเก้าสามศูนย์
โอเคครับ อ่าผมก็ยิงความแรงเนาะนี่มาแน่นอนนะ นี่ก็เป็นแบบอ่าดึงคันล้างนี่ดึงง่ายนะครับมันสั้นๆนะ แต่สมมตินี่งานดีนะครับผมยอมรับ งานเขาคุณภาพทั้ง sniper ทั้งอะไร งานแบบสุดยอดเลย งานเล่นอยู่อีกรุ่นนะครับผมเป็น เราก็เป็นแบบ sniper ได้ไม่ไม่มีอะไร แรงด้วยนะผมว่า นะครับเนาะสี่ศูนย์สี่อ่ะถือว่าแรงนะ ยิงแบบพิ้วเลยนะฮะ เนี่ยเป็นแบบลูกสูบเนี่ยสี่ศูนย์สี่จุดสี่โอ้โหมาตรฐานเลย ความแรงไม่มีตกนะฮะ โอเคผมยิงเป้าเลยนะครับผม ฮะโอ้โห แต่ศูนย์ก็สุดยอดแล้วนี่เฉพาะศูนย์ก็
อืม
หายห่วงแล้วในติดกล้องกันเลย นี่เห็นไหมฮะ
อืม
ไม่ได้นะครับแรงด้วย พี่เอาไม่อยู่ไม่ลง อันนี้เอาลง นี่โอเคนะครับผมสนใจทักมาครับที่ร้านบีบีกันพะเยาเราพร้อมส่งนะครับผมพร้อมเล่นพร้อมส่งฟรีนะฮะก็ราคาเพียงห้าหกพันห้าร้อยบาทครับโอเคนะครับผมสนใจทักมานะครับที่ร้านบีบีกันพะเยาเรา